วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่อง plant based ค่ะ plant based คืออาหารที่มาจากพืชอย่างน้อยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยผักผลไม้ พืชตระกูลถั่ว เมล็ดพืช และธัญพืช ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีเนื้อสัตว์ผสมอยู่เลย เพียงแต่มีปริมาณน้อยเมื่อเทียบกับผัก พูดง่ายๆคือเป็นอาหารสำหรับผู้ที่ต้องการลดหรือหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์นั่นเอง หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์นั่นเอง เหตุผลที่ต้องทำผลิตภัณฑ์ plant based แคลอรี่ต่ำจนถึงไม่มีเลย ดังนั้น คนควบคุมน้ำหนักสามารถทานได้ ผลิตภัณฑ์จากพืชนี้รสชาติเหมือนเนื้อสัตว์ ที่เราทานกันอยู่ประจำ แถมยังอร่อยทำให้เมนูอะไรก็ดีไปหมด ได้โปรตีนที่มาจากพืชแทน โปรตีนจากสัตว์ให้พลังงานสูง plant based กับวีแกนแตกต่างกันยังไง วีแกนคือการกินอาหารที่คล้ายกับการกินเจ โดยมีหลักว่างดเว้นเนื้อสัตว์เพียงอย่างเดียว แต่ยังคงสามารถรับประทานไข่ ชีส นมเนย แต่ชาววีแกนจะเข้มงวดกว่าในเรื่องของการการใช้เครื่องอุปโภคหรือบริโภคต่างๆ ที่ทำมาจากสัตว์ กลายเป็นสิ่งต้องห้ามด้วย ส่วน plant based เน้นกลุ่มคนที่ต้องการกินผักผลไม้ ธัญพืช และถั่วเป็นหลัก แต่ไม่ได้ห้ามกินเนื้อสัตว์เด็ดขาด เพียงแต่เลือกรับประทานให้น้อยลง ข้อดีของ plant based meat ก็คือไม่มีคอเลสเตอไม่มีคอเลสเตอรอล ผู้บริโภคจึงไม่เสี่ยงต่อเป็นมะเร็งและหลอดเลือด ไม่เสี่ยงยาปฏิชีวนะในกระบวนการผลิตเนื้อสัตว์ ส่วนในด้านสารอาหาร plant based meat ได้ถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์จริง มีทั้งโปรตีนจากพืช ไขมันจากน้ำมันสกัดธรรมชาติ และสารอื่นๆที่เติมลงไปไม่ให้ไปให้ไม่แพ้เนื้อสัตว์ Based meat ก็คือไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีก็ไม่มีของ plant based ก็คือ อย่างไรก็ตามอาหารจากพืชอาจจะมีข้อเสียตรงต้องโซเดียมสูงมากกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป มีหัวมีหัวข้อไหนที่ที่สนใจนะคะบอกมาได้ค่ะ